ธิของตัวความให้ได้มากที่สุด
อ่าค่ะ
ผมต้องบอกงี้นะวันนี้เนี่ยณวันนี้สิ่งที่ไปกระทบ
ค่ะ
อาจจะไปกระทบศาลแต่ตอนนี้ยังไม่กระทบยังไม่มีข้อมูลไปกระทบนะแต่ตอนนี้สิ่งที่กระทบแล้วคือกระทบชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันของลูกความเขาเขาก็เลยไปใช้สิทธิทางศาลอันนี้เป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่เพราะคนที่ยื่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นการนำเสนอข้อเท็จจริงไปให้ศาลท่านพิจารณาว่านี่คือการละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่า
ค่ะ อ่า
ถ้าเป็นก็ลงโทษหรือหยุดหรือระงับอย่างนี้ครับ
อืม อืม
มันมองได้หลายมุมในมุมที่พี่ปูพูดก็มีเหตุผลว่าเอ้ยมันเป็นการปิดปากไม่ให้ใช้หรือเปล่าใช่ไหมครับ
อ่า จะได้หยุดพูดซะ อ่า
ในมุมผมมองเป็นการใช้สิทธิ์นะครับ
อืม
อือฮึ
หรือจะมองในมุมของการปิดปากมันก็ได้
อือฮึ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการปิดปากแบบนั้นเขาก็สามารถที่จะ
ค่ะ
เขาเรียกดำเนินการ
ไม่ สิ่งที่อยากจะบอกนะคะแต้มพยายาม จะพูดในส่วนของ เถียงแทนคนบนเรือแม้แต่ทุกวันนี้แต้มก็ยังเป็นอย่างนั้นน่ะ ซึ่งแต้มไม่ได้ดูเลยว่าเขาพูดกันเรื่องอะไรบ้าง มีแต้มคนเดียวที่ให้ความเห็นแบบเนี้ย
สวนสอบสวนซึ่งส่วนใหญ่ก็ตำรวจมา
ดำเนินการทุกอย่างแต่เขาไม่เอา
อืม
เอ๊ะในมุมของอาจารย์ออสเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่แต่น้องอยากจะดึงอยากจะให้สังคมฉุกคิดอยากให้
นอกจากภาคประชาชนที่เขามีความเอ๊ะแล้วค่ะ
อืมอืม
สังคมฉุกคิดนะครับคือกระแสมันก็ไปได้แหละครับแต่ว่าเราต้องมีเหตุผลด้วยนะครับทุกคน
ค่ะ อืม
ก็มีชีวิตจิตใจก็เข้าใจแหละเราต้องการเอาความยุติธรรมให้น้องแตงโมจากน้อยก็เช่น
อืม
ค่ะ
กันเพราะว่ามันก็มีเรื่อง พิลึกเรื่องซับซ้อนเรื่องที่เราสงสัยเยอะ
อืม
แต่ว่ามันต้องมีหลักวิชาการนิดนึงนะครับต้อง
อืมค่ะ
อืม
มี หลักการและเหตุผลนะที่มันจะไปตรงนั้น
อืม
ค่ะก็ขอบคุณอาจารย์ออสสำหรับวันนี้มากค่ะ ค่ะเดี๋ยวมีโอกาสเรียนเชิญในรายการนะคะ
ครับผมยินดีครับ ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ แต่ว่าส่วนหนึ่ง
ผมต่อที่อาจารย์ออสเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวจะลืมอาจารย์ออสเนี่ยพูดถึงเรื่องการผ่าชันสูตรพลิกศพ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆทุกคนไม่รู้เลย วันที่ไปชันสูตรพลิกศพเนี่ยหมออาจารย์ที่ธรรมศาสตร์
มันเป็นยังไง
ไปร่วมชันสูตรพลิกศพด้วย
มันเป็นยังไง หือหือ
ทุกคนไม่เอามาพูดเลย
หือ มันเป็นยังไง
และทุกคนมันอยู่ในสำนวนและไปขึ้นศาลด้วย
นี่แน่ นี่แน่ตีเลยตีเลย
หมอเนี่ยไปชันสูตรพลิกศพด้วย
อืม
แล้วเอาศพไปธรรมศาสตร์ที่เขาให้เปลี่ยนเพราะอะไร เพราะหมอบางท่านบอกว่าให้เอาไปโรงพยาบาลตำรวจเถอะ
อืม นี่ดูดิพูดเป็นตุเป็นตะเลยค่ะทุกคนพูดเป็นตุเป็นตะเลย
เพ ราะที่เนี่ยมีเคสเยอะถ้าจะแยกธาตุเนี่ยตำรวจมีผู้เชี่ยวชาญเยอะมาก
อืม
แล้วสามารถจะเร่งผลได้เ
อืม
อืม
ค่ะ
ขาจึงเอาไปโรงพยาบาลตำรวจพอโรงพยาบาลตำรวจทุกคนก็สงสัยอีก
อืม
มีเงื่อนงำ
ว่าการผ่ามีเงื่อนงำส่งไปสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ค่ะ
อืม
ของกระทรวงยุติธรรมปรากฏเขาเอาผู้เชี่ยวชาญทางนิติเวชหมอมาอีกทั้ง 4-5 นาย
อืม
อืม
หลังจากผ่าพิสูจน์เหมือนกัน นิติวิทยาศาสตร์กับ
อืม
ตำรวจเหมือนกันผลเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
อืม
ไม่มีใครเอามาพูด
ดูสิสิ่งที่แอดพูดคืออะไรสิ่งที่แอดเอามานำเสนอคืออะไรหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เทปแรก ท่านวิรุธบอกเลยว่าหมอจากนิติเวช โวยวายถามว่าทำไมถึงไม่เอาศพไปผ่าที่โรงพยาบาลตำรวจ คุณหญิงพรทิพย์พูดว่ามันแปลก อาจารย์โต้งพูดว่ามันแปลกอาจารย์ตรินพูดว่ามันไม่ถูกต้อง มีแต้มคนเดียวที่บอกว่าการย้ายโรงพยาบาลคือถูกต้อง งงไหมคะ
ค่ะ
เนี่ยไม่มีใครมาชี้แจงให้สังคมรู้แล้วความเห็นตรงกันหมด
ค่ะ
อืม
รู้ไหมความเห็นของน้องแตงโมตายเพราะอะไร เพราะจมน้ำตายเพราะน้ำเนี่ยเข้าไปในปอด
อืม
สารอะไรต่างๆในแม่น้ำเข้าไปในปอด
อืม
ดังนั้นไอ้ที่บอกจะฆ่าบนบกได้ไหมล่ะ
อืม
มันไม่เพราะจมน้ำตายเพราะน้ำเนี่ยเข้าไปในปอด
อืม แต้มไอ้เรื่องนี้เขารู้กันทั้งนั้นแหละ น้ำไปในปอดแต่โคลนและทรายที่กำเนี่ย17 เมตร18 เมตรเนี่ยมันตายก่อนไหมแต้มก่อนจะไปถึงพื้นเนี่ย ก่อนจะไปนอนทับใบไม้เนี่ยมันตายก่อนไหม งงไหม
เนี่ยเป็นแน่นอนอยู่แล้ว
อ่ะ
ผมเนี่ย
อ่ะ
ให้คำตอบของทางตำรวจเองหรือแม้กระทั่ง
ร้านอาหารตอนไปถึงร้าน
อืม
นะฮะแล้วถ้ามีใบอนุญาตแล้วเมาแล้วขับด้วยอันนี้ก็ประมาทแน่นอนนะฮะส่วนจะมีอะไรการล่วงเกินการเกินเลยการหลบไป
อืม
หาปลาแล้วแบบทำคนตกเนี่ยตำรวจคงจะคุมตัว
จ่างแจ้งแต่พอมีการเปลี่ยนแปลงระหว่างทางซึ่งไม่รู้ปกติเป็นอย่างนี้หรือเปล่ามันย่อมเป็นธรรมดาที่จะมีคำถาม
เอาโอเคผมถามพี่วิรุธบ้าง
ครับสองประเด็นนะฮะประเด็นนะเรื่องของการเปลี่ยนนะฮะที่ชันสูตรศพนะครับ
อืมฟังนะแต้ม
ค่ะ
ซึ่งผมก็ดูคลิปนะเห็นว่ามีแพทย์ผู้รับผิดชอบเขาก็ออกมาโวยว่าเอ๊ะทำไมศพไม่ได้มาที่นี่
อืม
ไปที่นู่น
ดูนะ ท่านวิรุธบอกว่ามีแพทย์ออกมาโวยว่าทำไมศพไม่มาที่นี่ที่นี่คือหมายถึงเขาเตรียมสถานที่ไว้รอรับศพแล้ว นะนี่แต้มนั่งอยู่ด้วยนะในรายการเนี้ยแต้มนั่งอยู่ด้วยนะ